วันนี้จะมารีวิวนะครับรถบรรทุกรถใช้งานนะครับ ISUZU ELF ครับ King of Truck นะครับเป็นรุ่น NLR 130 แรงม้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เราสามารถจดไม่ติดเวลาได้นะครับคุณลูกค้าครับขออนุญาตพาชมนะครับ วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ ELF รุ่นนี้นะครับจะเป็น รุ่น NLR 130 นะครับตัวนี้ครับนี่ครับก็คือเป็นดีเซลนะครับ130 แรงม้า ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ ซึ่งรถเนี่ยสามารถบรรทุกของได้มากกว่าปิกอัพนะครับตัวนี้ ก็การรับประกันนะครับรถจะรับประกันให้ทั้งหมดก็คือ 5 ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทางวิ่งกี่กิโลก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับตัวรถตัวนี้นะครับความกว้างก็คือ1.77 เมตรจากซ้ายถึงขวานะครับ ตัวนี้ครับ ตัวกระจกหน้าตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ครับ ก็ กว้างนะครับ สังเกตว่าผู้โดยสารที่ขับเนี่ยจะมองจนสุดนี้เลยครับ เห็นได้หมดเลยนะครับ ครับก็จะมีกระจกด้านข้างตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ติดสัญลักษณ์ NLR 130 นะครับ ก็จะมีโลโก้ ISUZU นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจังนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ลมจะผ่านได้ง่ายระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็นี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้มีพร้อมเลยนะครับ สำหรับสังเกตว่าตัวหัวเก๋งตัวนี้ก็จะมี หมวกนะครับ ตัวนี้มีหมวกให้พร้อมนะครับ ก็มีสปอยเลอร์หลังคาพร้อมไฟสัญญาณนะครับนี่ครับ มาชมด้านข้างนะครับ กระจกด้านข้างตัวนี้จะมี2อันก็คือ อันนี้เป็น2ด้านหน้านะครับสำหรับ คนขับมองนะครับ ตัวนี้เป็น2ด้านข้างของตัวรถนะครับนะครับมุมมองนะครับ กระจกข้างก็จะกว้างนะครับ ตัวนี้ครับ มีมือจับแล้วก็มีมือเปิดตัวนี้ ค่าตัวนี้ก็เป็นสะท้อนแสงนะครับ ตามกฎของขนส่ง NLR 130 ตัวนี้สามารถจดไม่ติดเวลาได้ด้วยนะครับ Euro 3 นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานไอเสียนะครับ มาชม นิดนึงครับพาชมด้านในสักหน่อยนะครับ ตัวแผงข้างภายในนะครับ ก็จะมี มีตัวนี้เป็นจุดของลำโพงนะครับด้านท้ายครับนี่มีหนึ่งตำแหน่งนะครับมีเซ็นทรัลล็อก นี่ครับแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าให้คุณลูกค้าพร้อมนะครับมือจับที่บานตัวนี้ก็มีให้นะครับอันนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นคอนโซลนะครับตัวนี้ครับนี่ครับภายในพาชมนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็จะมีวิทยุเทปให้คุณลูกค้านะครับ นี่ครับมีแอร์พร้อมนะครับตัวนี้ครับ มีสวิตช์ปรับทิศทางลมพร้อมเลยนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไวนิลสีเทานะครับแบบนี้นะครับแล้วอันนี้จะเป็นแม่แรงมีเครื่องมือให้พร้อมนี่ครับ ลูกค้าพร้อมอันนี้เกะสำหรับเก็บของได้นะครับ อันนี้จะเป็นที่สำหรับเติมน้ำยาฉีดกระจกด้านหน้านะครับเติมตรงนี้ได้เลยครับ มาดูที่ตัวล้อตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะ 16 นะครับตัวนี้ครับพร้อมยางบิสโตนนะครับ นี่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับกล่องฟิวส์นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่พร้อมก็เป็น2ลูกครับ24 โวลต์นะครับ มาดูที่ตัวกระบะครับ ตัวกระบะตัวนี้เป็นกระบะเหล็กแล้วก็มีคอกเหล็กนะครับตัวนี้ครับพร้อมเลยแล้วก็จะมี ราวสำหรับขึ้นด้านบนได้นะครับด้านบนเป็นจ็อกกี้นะครับสำหรับเก็บผ้าใบนะครับ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นกันมอเตอร์ไซค์ให้นะครับ ก็งัดสีแดงดำเพื่อให้เห็นชัดขึ้นแล้วก็จะมีกฎของขนส่งตัวนี้ครับ ตัวกระบะตัวนี้นะครับเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กตัวนี้ก็สูงประมาณ2.20 เมตรตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถบรรทุกของได้นะครับสบายเลยครับของเบาของหนักได้หมดนะครับตัวนี้ครับ มาดูที่ล้อหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อ16กระทะนะครับ นี่ครับนี่เลย เราจะมีกันมอเตอร์ไซค์ให้พร้อมนะครับตัวนี้ แล้วก็มีกล่องเก็บ เครื่องมือนะครับ เก็บสัมภาระได้นะครับอันนี้เป็นสัญญาณไฟนะครับเพื่อความปลอดภัยตอนกลางคืนนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับสะท้อนแสงนะครับติดเพิ่มนะครับ มาดูที่ด้านท้ายนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นมือจับสำหรับเวลาเราขึ้นนะครับขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็มีโซ่นะครับโซ่ตรงนี้ อันนี้ข้างบนเป็นตัวโซ่กันแบะนะครับ เราก็จะมีฝาท้ายนะครับตัวนี้สามารถ เปิดได้นะครับคุณลูกค้าครับเปิดออกมาได้แล้วก็จะมี นี่ครับ เหล็กรางนะครับสำหรับรองเวลาเราเปิดฝาท้ายนะครับ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็เปิดลงที่พื้นได้ เปิดได้เลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับ ถ้าสนใจแบบนี้เลยก็สั่งได้นะครับตัวนี้ครับเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กนะครับตัวนี้ก็ถือว่าต่ออย่างสวยงามนะครับด้านท้ายนี้จะเป็นแรกสีแดงนะครับ นี่ครับเหมือนสะท้อนแสงให้มองได้ชัดขึ้น อันนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็นี้เป็นไฟถอยนะครับ ก็คือเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับ NLR 130 ตัวนี้สามารถจดไม่ติดเวลาได้นะครับกด มาชมด้านข้างนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็เป็นล้อแล้วก็จะมีกันมอเตอร์ไซค์พร้อมนะครับอันนี้แถบสะท้อนแสงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่เลย สำหรับแผงตัวนี้ก็คือ เรายึดไปเลยไม่เปิดแต่เปิดได้ฝาท้ายอย่างเดียวนะครับ อันนี้จุดนี้คือการของตกได้เพิ่ม อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ครับเติมน้ำมันดีเซลนะครับคุณลูกค้าสามารถเติมน้ำมันดีเซล B10 แล้วก็ดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวพานิดนึงนะครับจะเป็นตัวนี้เป็นท่อนะครับตัวนี้ท่อครับต่อจากแคทออกมานะครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศนะครับ แล้วก็จะมีที่ตัวนี้จะเป็น เติมน้ำยาหม้อน้ำตัวนี้ก็ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับน้ำมัน power ครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ตัวระบาย เหมือนหายใจครับตัวนี้ครับนี่ครับขึ้นสูงเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่านั่งสบายนะครับพวงมาลัยก็ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้นะครับ มีเซ็นทรัลล็อกมีกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับมือจับนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เก็บสัมภาระ2ช่องนะครับแล้วก็นี่ม่านบังแดด นี่มีให้พร้อมเลยคอนโซลก็ถือว่า ดีไซน์มาอย่างดีครับมองข้างหน้านี่ถือว่า สบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ อย่างนี้เลยมันมีวัดรอบนะครับคุณลูกค้าครับมีความเร็วนะครับเกจวัดน้ำมันและเกจวัดความร้อนพร้อมนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็ยุบตัวได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับตัวนี้เบรกมือตรงกลางนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของรถบรรทุก NLR 130 ตัวนี้ง่ายๆนะครับ เราจัดโปรพร้อมตัวถังนะครับแบบนี้เลยดาวเริ่มต้นเป็นแค่ 10% นะครับ หรือติดต่อนะครับ Facebook somnuekisuzuonline นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์หรือเบอร์มือถือนะครับ 0814986781 นะครับขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมครับขอบคุณมากครับ